iPhone จอพับนะครับ หรือว่า iPhone Flip นะครับ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันครับ คุณที่เป็นแฟนๆ iPhone นะครับ หลายคนนะครับคงจะทราบว่า มีข่าวเกี่ยวกับ iPhone จอพับเนี่ย iPhone พับได้เนี่ย หรือว่า iPhone ที่เขาเรียกว่า iPhone Flip เนี่ยนะครับกันมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มาสักทีไม่มาสักทีนะครับ วันนี้ก็เลยเอาข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ ข่าวลือต่างๆนะฮะรวบรวมมาแล้วก็มาสรุปให้คุณฟังแบบสั้นๆ เอาเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจเท่านั้นเองนะครับ มาฝากคุณนะครับ อันแรกเลยนะฮะคือเขาบอกว่า iPhone Flip เนี่ยนะครับ ข่าวกระแสที่จะมาเนี่ยนะครับ มีภาพดีไซน์หลุดอะไรต่ออะไรมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะฮะนี่มันก็ 2023 แล้ว มันก็หลายปีมาแล้วนะครับ ซึ่ง คุณที่เป็นแฟนๆโทรศัพท์เนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Samsung เนี่ยนะครับเขาทำจอพับ Flip Phone Flex Phone อะไรพวกนี้แบบ โอ้โหเขาจะเป็นเจ้าพ่ออยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับจอพับ แล้วก็เขากำลังจะมีจอยืดออกมาด้วยนะครับคือเป็นเรื่องปกติของ Samsung ละคือเขามีหลายรุ่นหลายอะไรบ้างมากๆเลยนะครับ แต่ iPhone ยังไม่โผล่มาสักทีนะครับ หรือว่า Apple เนี่ยยังไม่มี Product อะไรที่เป็น character นี้เลยนะครับ ก็มีหลายคนนะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากว่า Apple เนี่ย เขาจะค่อนข้างคำนึงถึง เหมือนกับคุณภาพของเขาอะไรประมาณนี้ว่าถ้าทำออกมาแล้วมันต้องดีนะ ถ้าไม่ดีก็ยังไม่พร้อมที่จะออกมาขายอะไรประมาณนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าจะช้ากว่าชาวบ้านเขาอยู่ตลอดนะครับ แต่พอออกมาทีมันก็ดูตื่นเต้นทุกครั้งอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นแฟนๆ Apple เหมือนกันนะครับ ก็ชอบ Apple เหมือนกันนะครับ ก็ตามอยู่ก็รู้สึกว่ากระแสมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับ ข่าวล่าสุดที่บอกมาว่าถ้า Apple ทำจอพับออกมาแล้วเนี่ย ขนาดจอเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะใหญ่ถึง 8 นิ้ว 8 นิ้วเลยเหรอ 8 นิ้วนี่มันใหญ่มากนะ มันใหญ่มาก ใหญ่มากเกือบเท่ากับ iPadmini เลยนะครับ เกือบเท่ากับ iPadmini ใหญ่กว่า Samsung Galaxy Z Fold 4 นะครับ รุ่น 4 นะครับ เขาบอกว่าจะใหญ่กว่า ซึ่ง Samsung เนี่ยก็จะ7ขนาดก็จะ 7.6 นิ้วนะครับ เขาบอกว่าถ้า iPhone ทำเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็น 8 นิ้วเลย แต่ว่าก็จะไม่ใหญ่เท่ากับ mini iPadmini มันใหญ่ประมาณ 8.3 นิ้วอะแต่ถ้าคุณจะวัดจริงๆก็เหมือนยก iPadmini มาพับครึ่งแล้วเป็นโทรศัพท์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะใหญ่ไปถึงไหนอะไรแบบนี้ มันจะใหญ่ไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะน่าสนใจไหม เราก็ต้องมาติดตามกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะฮะ เรื่องชิปเรื่องอะไรพวกนี้ ก็ แน่นอนมันออกปีไหนเนี่ย iPhone มันก็จะชัดอยู่แล้ว ถ้าคุณที่ตามอยู่ สมมติว่าตอนนี้เป็น A16 ใช่ไหมครับ พอถัดไปปุ๊บส่วนใหญ่แล้วมันก็จะกระเถิบขึ้นไปเป็น A17 เป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้ ถ้ามันออกปีนี้นะครับ ถ้ามันออกปีนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น A16 A17 แถวๆนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับจอ เขาบอกว่าจอเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่า LED หรือ OLED อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขายังต้องคำนึงถึงเรื่องการจุเก็บแบตเตอรี่อะไรต่ออะไรพลังงานอะไรที่จะใช้อยู่อะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แปลว่า ตัว iPhone ปกติกับถ้าเขาออก iPhone พับได้มาเนี่ย iPhone ที่เราใช้อยู่ปกติเนี่ยมันอาจจะดีกว่าตัวที่มันพับได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ข่าวลือเขามาว่ามาแบบนั้น เดี๋ยวก็ต้องตามดูกันว่าถ้ามันมาจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีอัปเดตมาฝากกันนะครับ คุณคิดว่าไงครับ คุณคิดว่ามันจะมาไหม Apple จะทำไหม หลายคนนะฮะมีข่าวมาบอกว่า Apple ไม่ทำหรอก จอพับอ่ะมันอยู่ได้ไม่นานหรอก มันใช้ไม่ดีหรอก มันจะมีปัญหาเยอะอะไรแบบนี้ เหมือน Samsung มาช่วงแรกก็จะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่ม improve มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณคิดว่าเขาจะทำไหม แล้วถ้า Apple ทำคุณคิดว่าคุณจะอยากเล่นไหม iPhone จอพับเนี่ยนะครับ ก็ฝากทักทายคอมเมนต์เข้ามานะครับ แชร์ความคิดเห็นเข้ามาหน่อย ผมอยากจะทราบว่าคุณคิดยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วจะมีข้อมูลอะไรมาฝากกันเรื่อยๆที่ช่องนี้ครับ Buddy Creation ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.